สวัสดีที่นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้มีวัยรุ่น Scrambler นะครับ มาซ่อมโช้คหน้านะฮะพร้อมกับติดตั้งสปริงของ Ohlins นะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เหลือไม่เยอะแล้ว ก็ สนใจก็รีบๆมาก่อนจะหมดนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะซ่อมโช้คหน้าอันนี้ประเด็นคือ พวกน็อตพวกนี้หัวมันเล็กนิดเดียวนะฮะถ้าเราไขไม่ระมัดระวังเนี่ยมันก็รูดนะ over torque ก็รูด นะครับ อย่างตัวเนี้ยรูดนะครับ ตัวนี้ใช้ จริงๆใช้แค่เบอร์นี้นะฮะแต่อันนี้ดูนะปึ๊บ ปึ๊บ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  น่าเบื่อมากนะฮะรูดนะครับ ถูกไขมาแบบ over torque นะฮะตัวอื่นนี่ไม่มีปัญหานะฮะผมเช็คก่อนที่จะไข นะครับ เดี๋ยวลองหาทางดูครับว่าจะออกยังไง อันนี้ก็เป็นโช้คของ Ducati Scrambler นะครับ ตัว 800 นะครับ เป็น Upside Down นะครับ ลูกค้าก็มาซ่อมซีลนะครับ การรั่วซึมนะฮะ ก็ได้จังหวะนะครับ ซ่อมเสร็จ ปั๊บ เราก็ เปลี่ยนสปริงไปเลยนะครับ เปลี่ยนสปริงก็คุณก็จะได้สปริงของ Ohlins นะครับ สปริง Ohlins ก็ จะมีตี code number ไว้นะครับ ที่หัวสปริง สปริงก็จะมีขนาดใหญ่กว่า ค่า K ดีกว่าตัวเดิมนะครับ มาพร้อมกับฝา top cap นะฮะ สีดำนะฮะ สวยงามเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ก็ต้องติดตั้งด้วยความระมัดระวังนะฮะ ไม่งั้นมันก็จะเกิดริ้วรอยนะครับ ไปครับ ลงมือ ประกอบกัน นี่ก็เป็นน้ำมันนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ตอนนี้รั่วหายไปตั้งเยอะนะฮะ ปกติมันจะเต็มแก้วเลยนะครับ ใช้มานานๆก็น้ำมันก็สภาพตามที่เห็นนะฮะ มันจะทำให้โช้คคุณเนี่ยกระด้างนะครับ ไม่นุ่มนะครับ ถ้าเราทำการ service นะครับ ถอดล้างทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำมันใหม่ โช้คคุณก็จะกลับมามีความนุ่มนวลนะฮะ ดีกว่าเดิมนะฮะ ยิ่งเราอัปเกรดสปริงเนี่ยยิ่งดียิ่งสวยนะฮะ จากโช้คธรรมดาเนี่ยกลายเป็นโช้ค Ohlins ไปเลยนะครับ ใช้เวลาเยอะ ถ้าเกิดว่า ไขอ่ะ แล้วมาแต้มสีเช็คแล้วเช็คอีก ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ กลายเป็นโช้ค Ohlins ไปเรียบร้อยนะครับ จากโช้คเดิมมานะครับ สวยๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปให้เจ้าของทดสอบนะฮะ แล้วผมก็จะปรับโช้คหลังให้กับ เจ้าของรถด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวเปลี่ยนแปลงนะครับ ผอมลงนะฮะ แหมอิจฉาอยากผอมบ้าง ไปครับ
เดี๋ยวมันจะนุ่มขึ้นใช่ไหมพี่ข้างหน้า
มันต้องนุ่มขึ้นเพราะว่าเราเปลี่ยนน้ำมันใหม่